ในโลกยุคปัจจุบันสนามรบไม่ได้เต็มไปด้วยเพียงเสียงปืนและการสู้รบ แต่ยังเต็มไปด้วยภัยเงียบอย่างทุ่นระเบิด ที่ยังคงซ่อนอยู่และคุกคามทั้งทหารและประชาชน เพื่อรับมือกับปัญหานี้ยานเกราะล้างทุ่นระเบิด เอ็ม วี สี่ ได้ถือกำเนิดขึ้นในฐานะเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเกมรบ ด้วยดีไซน์ขนาดกระทัดรัดควบคุมจากระยะไกลและความสามารถในการทำงานได้แม่นยำในทุกสภาพภูมิประเทศ ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดของภารกิจเคลียร์พื้นที่เสี่ยง เอ็ม วี สี่ ถูกออกแบบโดย ดี โอ เค ไอ เอ็น จี บริษัทเทคโนโลยีจากโครเอเชียโครงสร้างที่แข็งแรงสามารถทนแรงระเบิดได้ และระบบควบคุมที่ใช้สัญญาณวิทยุช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานอยู่ในระยะปลอดภัย ขณะที่เครื่องสามารถเคลื่อนที่และเก็บกวาดทุ่นระเบิดได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ สิ่งที่ทำให้ เอ็ม วี สี่ แตกต่างคือความสามารถในการทำงานในพื้นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นป่าลึกทุ่งนาหรือพื้นที่ภูเขารวมถึงความสามารถในการล้างทุ่นระเบิดได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นมาตรฐานที่น่าทึ่งในเทคโนโลยีล้างทุ่นระเบิดยุคใหม่ หลายประเทศรวมถึงบางชาติในอาเซียนได้นำ เอ็ม วี สี่ เข้ามาใช้งานเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติการล้างพื้นที่ และยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการสนับสนุนภารกิจมนุษยธรรมในหลายพื้นที่ที่เคยเป็นสนามรบ ในอนาคต เอ็ม วี สี่ อาจถูกพัฒนาให้ทำงานร่วมกับระบบอัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์ เพื่อยกระดับความเร็วความปลอดภัยและประสิทธิภาพให้สูงยิ่งขึ้น เทคโนโลยีล้างทุ่นระเบิดแบบ เอ็ม วี สี่ ไม่เพียงแต่ปกป้องชีวิตแต่ยังสะท้อนถึงวิวัฒนาการขององค์การทำสงคราม ที่กำลังเคลื่อนไปสู่ยุคที่ความแม่นยำและความปลอดภัยกลายเป็นหัวใจสำคัญ